สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับ มื้อนี้เก็บผักขายนะครับผม เพราะว่าผักอะ ใหญ่หลายแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ว่าแต่แล่นนำกบพี่น้องบ่ค่อยได้ เก็บผักขายเนาะตัวนี้เป็นผักกาดหินนะครับผม
จ้ะ
มันกำลังงามเลย รู้สึกว่าผักนี่สิพอขายหลายอย่างหลายแนวแล้ว อุ้ยผักกาดกวางตุ้ง กวางตุ้งนี่ออกดอกเริ่มออกดอกกันเด้อครับ
พ่อเก็บขาย
พอเก็บขายแล้ว
เก็บขายเรื่อยๆเลยเนาะ เพิ่นก็
หอมผักชีก็พอแล้ว
จ้ะเพิ่นก็มาซื้อนำสวนเรื่อยๆจ้ะ
สลัดนี่ก็ใกล้แล้วพี่น้อง รู้สึกว่ากินได้แล้วตอนนี้ เก็บกินได้แล้ว แต่ยังบ่สิพอขายดอก
พอขายบ่กี่มื้อมื้อสองมื้อก็ อันนี้แล้วตลาด
แม่นน่ะตัดได้แล้วนี่
แต่ก็พอเก็บพอกินแล้ว แต่
ผักกาดหินเนี่ยหว่านน้อยๆเนาะ ซื้อมาถุงเดียวครับ10 บาทเพิ่นเกิดเต็มเกิดดีครับ
<laughs> เดี๋ยวลบผักกาดหินก่อนเด้อจ้ะ
สลัดคอร์ด ไก่แล้วพี่น้องนี่ นี่ครับผมสลัดคอร์ส แต่เพิ่นบ่ทันห่อเนาะต้องให้เพิ่นห่อก่อนสลัดคอร์ส
คอร์ดใหญ่
แก้วอิตาลีก็มี กำลังงามๆตัวนี้ยัง
คอร์ดใหญ่
baby cos บ่แม่นบ่แปลงนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไก่พ่อขายแล้ว เก็บกวางตุ้งต่อพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
จ้ะ
กำลัง จอดอกเนาะ
กำลังสูงกำลังงามเลยจ้ะกวางตุ้งเพิ่นงามแฮงอีหลี
งามแฮง
สูงเพียงหัวเข่าพี่น้อง <laughs> อันสายน้ำ
สายน้ำเปิดบ่ได้แล้ว
สายน้ำพุงเราเปิดบ่ได้เลย เพิ่นท่วม เบิ่ง กำลังสิอัน ช่อดอก
นั่นว่ามีคนมาซื้อผักบ่ เฮาบ่อยู่บ้านเนาะ เพิ่นบ่โทรมาก่อนเด้
จ้า
<laughs> พี่น้องงามๆเลยครับกวางตุ้งนี่
ป๊าดต้นกวางตุ้งเลย อวบแห้ง
ทั้งอวบทั้งเสาะ เขากรอบเนาะ
ต้นใหญ่ดีค่ะ เลือกเอา ตัวเพิ่นกำลังดอกเด้อจ้ะกำลังสิดอกเนาะ แต่ก็ถือว่าเพิ่นเริ่มอันนี้หลายแล้วนี่สิดอกหลาย
เริ่มดอกหลายแล้ว
ชั่วชั่วเลยแล้ว
กอใหญ่ครับ เพิ่นใหญ่แซงไอ้ตัวที่หว่านแล้วเนาะตัวที่แปะแหม
ตัวนี้แปะเอา
เบิ่งพี่น้องแต่ละกอดู กวางตุ้งสีม่วงพี่น้อง ฮอกเต้ม่วง โอ้พูดอะ ใหญ่ ตลาดเพิ่นขายจั่งใดบ่รู้เด้อครับแต่ว่าทางเรานี่มัด10 บาทอย่างเดียว
10 บาทคือเก่านะ อู้ย
เพิ่นบ่ได้แก่เด้อพี่น้องบ่ทันแก่เด้อครับ
โต๊ะผัก
แต่เพิ่นกอใหญ่ซื่อๆพู้นน่ะ
โต๊ะแฮง เนาะ บ่แม่นเพิ่นสิเพิ่นห่อบ่หึ
บ่ห่อดอกหวา
บ่ห่อดอกเนาะ
บ่แม่นผักกาดห่อเนาะ รูปในซองเขาก็บ่ได้ว่าห่อเดะล่ะ
นี่เขาสิเบิ่งนี่ในรูปเพิ่นลองสั่งมาหว่านมาปลูกเบิ่งเพิ่นก็เกิดดีของเพิ่น
สั่งมาซองเดียวเอง ซองหนึ่งก็หลายบาทอยู่เดะพี่น้องเพราะว่าค่าส่งเนาะ ค่าส่งเพิ่นนำ
ลองเบิ่ง
แต่กว่าสิส่งมาฮอดจนลืม <laughs> สงสัยส่งมาจากประเทศจีนล่ะคือ สลัดนี่ใกล้แล้วเด้อพี่น้องนี่กำลังงามเลยครับผมน้ำหยด ตัวนี้เป็นปลูกแถวแรกเด้อครับตัวนี้น่าจะเป็น ผักกาดแก้วอิตาลีเด้อครับ นี่ตัวนี้เพิ่นสิกอใหญ่เด้อครับปกติธรรมดานี่เพิ่นสิกอใหญ่ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็แม่นคือกันครับผม กำลังงามๆเลย ใกล้แล้วพี่น้อง น้ำหยดก็ถือว่าใช้ได้เด้อครับปลูกถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้เป็นฟิลเล่เด้อครับ ฟิลเล่นี่บ่ทันใหญ่ปานใด ฝั่งนี้ก็เป็น หลากหลายชนิด จักอิหยังแหน่บุแต่ตัวนี้เป็น ผักกาดหอมเลยครับหรือว่าสลัดบ้านๆเฮานี่ล่ะ นี่ครับ กำลังงาม ฝั่งนี้เป็นคอส สลัดครอส ดึงหลองสวยงามครับผมใส่ไถมือดึงเด้อครับ ตัวนี้ก็ปลูกหลายๆอย่าง ปลูกบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเหลืออีกประมาณ7แถวพู้นบ่ทันได้ปลูก เดี๋ยวก็สิเริ่มปลูกแล้วเพราะว่าต้นพันธุ์เริ่มพอลงแปลงได้แล้ว ก็ถือว่า โอเคเด้อครับผมถือว่าได้อยู่ ทดลองปลูกน้ำหยดครั้งแรกเนาะก็ถือว่าได้อยู่ แต่เราต้องสู้กับหญ้าจักหน่อย นะครับสู้กับหญ้าสู้กับแดด
บ่หนาว
เตรียมออกจำหน่ายพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมนะครับนี่ <laughs> ใต้ต้นบักม่วง ใกล้ได้กินหน่วยเลยแล้วพี่น้องบักม่วงเฮา เพิ่นกำลังเป็นหน่วยน้อยๆส่ำที่ผมมือนี่
เรียนขายนำบ้านคือเก่าเนาะ
เบิ่งกวางตุ้งพี่น้องโอ้ยงามๆมัด10บาท นี่ครับ10บาทพี่น้องบ่ใหญ่บ่น้อย เบิ่งเอาเด้อครับนี่10บาท นี่ ส่วนมากครับเป็นกวางตุ้งเด้อครับมัน มีผักชีลาวเนาะผักชีลาวก็มีแล้วก็ ของเต้สีม่วงแล้วก็ผักกาดหินเด้อครับผม จากบ่ได้นับจักมัดหลายมัดอยู่
มีหลายมัดเนาะ มัดใหญ่โพด
มัดใหญ่และดี คนซื้อเขาจังแบบ ซื้อแบบ จั่งใดล่ะ เราคิดไง10บาทพี่น้อง
อู้หนัก
ยกตัวน้อยพูดไปแต่ตัวใหญ่ยกไปเองดอก
อุชา
สกิปไปขายผักมาเบิดและเด้อครับผม ขายเบิดซุอย่างเลย บ่ได้ไปนำ <laughs> ถือกล้องไปละแบตเบิด
นี่ มื้อนี้บ่ได้ไปนำเนาะค่ะ แบตกล้องเบิดพี่น้อง <laughs> มาเฉยก็เลยบ่ได้ไปนำจ้ะป้าจิมก็เลยไปขายผู้เดียวเนาะไปขายแป๊บเดียวค่ะก็
แบตกล้องเบิดพอดี <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปนำ
ขายดีเนาะ จ้ะผักสดๆจากสวนจังซี้เพิ่นก็มักเนาะเพิ่นก็ซื้อดีค่ะมัดใหญ่ๆ
แม่น มัดใหญ่ๆเนาะ10บาทผักสดๆ10บาทจากสวนมันโคตรซื้อดีแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวสิเก็บผักกาดหินไปให้เพิ่น20 บาทเพิ่นสั่ง
บ่อ๋อผู้ใด
เพิ่นสิแจ่วลาบปลาดุกเพิ่นว่าจ้ะ
วันเสาร์
ผักก็อัวแห้ง
วันเสาร์ไปตลาดบ่วะไปบ่
ไปเบิ่งเอา
หึ
ไปตลาดมันก็ผักอันนี้ก็บ่ทันพอ
เนาะมีแต่กวางตุ้งอย่างเดียว
เออ
มันสิบ่คุ้มค่าที่มันหยังดอก
<laughs> ค่าที่เพิ่นแพง
ค่าที่เขา สลัดนี่ใกล้แล้วพี่น้องนี่ ใกล้ได้กินแล้ว
ปีใหม่พอดี
ใกล้พอขายแล้วกำลังงามๆเลยครับนี่ ผมถือว่าโอเคอยู่เด้นี่ปลูกใส่ เนี่ยเบิ่งพี่น้องงามครับ
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น เพิ่นสู้แดดได้เนาะ
คัน แม่นเพราะว่าแดดแรงอีหลีเลยเพิ่นบ่หนาวเนาะปีนี้เนาะคันหนาวนี่สิงามผักสลัด
บ่หนาว ถ้าหนาวสิงาม ยามเว็นนี่ร้อนคักพี่น้องร้อนแรง
ร้อนร้อนแรงอีหลี
กำลังงามเด้อครับผม คือฮอดตลาดหอมๆหลังบ่ได้ไป ไปบ่ได้มันมีแต่ผักกวางตุ้งก็เลยบ่ไป ตัวนี้ก็แรดิชเนาะครับหว่านใหม่ ก็เกิดดีคือเก่า
เกิดพร้อมหญ้า
เกิดพร้อมหญ้าหญ้าก็หลายแรดิชก็เกิดดี เดี๋ยวหญ้าก็บ่ยากพี่น้องเดี๋ยวเราจัดการเอาถอนเอา
ถอนเอาไป
จะเก็บไปให้เขาอีกบ่20 บาท
แม่นเก็บให้ผู้สาว
ขายได้จักบาทไหม
บ่ทันได้นับเลย
บ่ได้นับ
บ่ทันได้นับว่าจักมัดเฮาเอาไป
เช้าละ200-300ก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง เนาะ
มื้อนี้ได้หลายอยู่
เช้าละ 200 300
หลายมัด 300 400เพิ่นบ่
พอได้ซื้อกับข้าวกิน
40 มัดเพิ่นว่า
กวางตุ้งก็กำลังงามๆเด้อนี่กำลังดอกเนาะ มีแต่อ้วนๆยาวๆพี่น้องเบิ่งว่าแต่ละต้นเบิ่ง
สูงเพียงหัวเข่า
เบิ่งลำผักเขาพุ่นน่ะ มีแต่งามๆเลย เอ้ยงามคักสูงสูงเกินหัวเข่าน่ะกวางตุ้งอยู่ <laughs> ย้อนว่าปุ๋ยคอกเนาะปุ๋ยคอกที่เราใส่ไว้สะสมทุกปีทุกปีเด้อครับพวกปุ๋ยคอกนี่ เขาก็เลยงาม นี่ก็เป็นผักชีจีนเกิดดีเนาะ
ชีจีนขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่ายนี่บ่ได้ขายง่ายดอกพี่น้องขึ้นฉ่าย
ใหญ่ซ่า
เพิ่นใหญ่ซ่าแฮงแต่ว่าถ้าได้ใหญ่แล้วก็คราวเดียวเด้บัดทีนี้ คราวเดียวก็ใหญ่เลยใหญ่เอาใหญ่เอาต้นนี้ก็เป็น สลัดคอสเนาะต้นนี้เป็นคอสใหญ่ แม่นบ่คอสใหญ่ แล้วก็ผักชีจีนผักชีลาวครับตัวนั้นก็พอขายแล้ว ไปเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้เด้อครับผม ตอนแรกว่าสิไปขายผักนำกันก็บ่ได้ไปเนาะ <laughs> แบตเบิดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ